สวัสดีค่ะพี่ๆ มาดูตุ้ยนุ้ยกับพ่อจ๋านอนเล่นค่ะ ในช่วงกลางวันค่ะ อู้ลมตึ้งเลย เหมือนจะง่วงนอนแรงค่ะพี่ๆ พี่ช่างทำงานอยู่หนูไม่รู้ หนูจะนอนเล่น พ่อแสนรู้นะคะว่าน้องนิกถ่าย แต่ตาแป๋วยังไม่รู้ตัวค่ะ ไม่กล้าไปใกล้นะคะ ซูมภาพเอา อยากให้พี่ๆดูธรรมชาติช่วงกลางวันของตาแป๋วนะคะ ว่าเขาก็ได้ผ่อนคลายได้นอนเล่น เฮ้ยหลับจริงหรือเปล่านั่น โอ้ไม่ไม่หลับจริงค่ะ แกล้งแม่แกล้งแม่ ดูค่ะพี่ๆ เจ้าตุ้ยนุ้ยกินอิ่มมากค่ะ วันนี้ดูพุงสิคะ แน่นดึบเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆที่สนับสนุนกล้วยให้ตาแป๋วนะคะ โอ้โห เล่นดินกับพ่อจ๋าค่ะ พอดีฉีดน้ำให้เด็กๆ ระหว่างรอช่างเขาทำงานเสร็จ เดี๋ยวจะอาบน้ำให้เขาใหม่นะคะ อันนี้ก็คลายความร้อนให้เขาได้ผ่อนคลายกันในบ้านก่อนค่ะ อ่า ทาแป้งมาก็จะเป็นช้างทูโทนค่ะพี่ๆ นอนกลิ้งก็จะเป็นช้างทูโทนแบบนี้เลยนะคะเจ้าตาแป๋ว ดูพ่อจ๋าเขาค่ะ เขาเขี่ยเล่นดินดินเล่นด้วยกันนะคะ ถ้าผูกตาแป๋วใกล้พ่อวันนี้ตาแป๋วเขาจะก่อกวนพ่อทั้งคืนพ่อไม่ได้นอนนะคะพี่ๆ ตอนนี้ก็ยังปล่อยลูกเล่นไม่ได้เพราะว่าช่างเขายังทำงานอยู่นะคะ ดูค่ะเขาเอางวงตีตีดิน พ่อจ๋าก็ถูเนื้อถูตัวค่ะ โอ้ดูค่ะ ตีกองดินค่ะพี่ๆ เล็บพ่อจ๋าแข็งแรงเนาะ ขุดดินก็ขึ้นมาแต่เล็บน้องนางก็แข็งแรงเหมือนกันค่ะ แต่บางทีก็เจ็บเพราะว่าก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าพ่อจ๋านะคะ บางทีดินช่วงไหนมันแข็งแข็งแรงๆนะคะ ก็ต้องใช้งวงช่วยตีนะคะ พุงหนูน้อยป่องมากค่ะพี่ๆ ดูค่ะ เจ้าตัวน้อย ช้างทูโทนค่ะ พ่อจ๋าก็เล่นตามปกติเลยค่ะ อ้วนขึ้นมากพอสมควรนะคะพ่อจ๋า หลังจากหายจากการตกมันก็อ้วนขึ้นเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มถูเนื้อถูตัวกันทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ เริ่มแบ่งโซนกันเล่น น้องตาแป๋วคืออ้วนมากนะคะ ปุ๊กๆเลยดูค่ะพี่ๆ หุ่นนี่กลมบล็อกเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้ตุ้ยนุ้ยเขานอนลงอีกแล้วค่ะพี่ๆ นอนเล่นเลยค่ะ หยุดไปเมื่อกี้ตอนนี้เริ่มใหม่แล้วจ้า แม่นิกแอบถ่ายอยู่ไกลๆนะคะ กลัวเขาเห็นน้องนิกแล้วเขาจะไม่ไม่เล่น ดูค่ะ ตุ้ยนุ้ยไหมคะพี่ๆ แล้วคือมอมแมมมาก น่ะ ขาหลังมาอีกแล้ว ขาหลังมาอีกแล้วจ้า นี่ สงสัยเจ้าแรมโบ้นะคะเจ้าแรมโบ้เห่ากันเมื่อกี้ ลุกขึ้นมาโอ้ชนเสาชนเสา โอ้ยชนแรงเลยนั่น พี่หางนี่ทะเลาะกันทุกวันค่ะไม่มีวันไหนไม่ทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันทุกวันค่ะ พี่เสานี้จะอยู่ทนนานไหมเนาะ หรือว่าตาแป๋วจะปล่อยออกไปอีก เขาเห็นน้องนิกค่ะ เขาเห็นน้องนิกเขาเลย หยุดเล่นนะคะ เดี๋ยวมารอดูต่อไปค่ะพี่ๆอ่าเรามาต่อกันที่ตอนเย็นเลยนะคะ พอดีไปส่งคุณยายเพิ่งจะมาค่ะพี่ๆนานหน่อยค่ะพอดีว่าอ๋อนั่งเล่นกับคุณยายทวดนะคะคิดถึงคุณยายเหลือเกิน นี่ก็กลับมาหาเด็กๆค่ะพอดีลุงอ้วนไม่ได้ไปด้วยนะคะน้องนิกไปส่งคุณยายคนเดียวค่ะให้ลุงอ้วนไปตัดหญ้ามาเยอะๆนู่นค่ะพูนรถเลยค่ะพี่ๆเอามาให้กับเด็กๆได้กินนะคะทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของลำต้นเราก็จะเอาไปปลูกนะคะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องนิกจะไปถ่ายให้พี่ๆดูว่า เอ่อที่น้องนิกบอกว่าปลูกหญ้าปลูกหญ้านี่ปลูกตรงไหนนะคะ อ่าส่วนหญ้านี้ก็เป็นประโยชน์ทั้งสองทางเด็กๆก็ได้กินอิ่มด้วยและก็ได้ปลูกด้วยนะคะนี่พ่อจ๋าอ้วนมากค่ะ เออพ่อแสนสุขนะคะ ไม่ได้เป็นแฟนกับตัวเองประมาณเกือบเดือนค่ะ จนมาวันนี้นะคะ เขาเป็นแฟนกับตัวเองน้องนิกก็ได้สอบถามตาอ้วนว่าเป็นแบบนี้คือยังไงอะไรยังไงนะคะก็ด้วย เอ่อ สัญชาตญาณของ ตาอ้วนที่เขาเลี้ยงดูพ่อแสนสุขมานะคะก็ ประมาณว่าเขาสมบูรณ์มากนะคะแล้วก็ เนาะพี่ๆแบบว่าก็มีความต้องการนะคะอยากจะมีแฟนด้วยอ่าด้วยความที่สมบูรณ์มากอยากจะมีแฟนไม่เจอ แฟนนานไม่ได้แบบ เอ่อประดับปับปากับแฟนๆนะคะ อ่าแล้วก็บวกกับพ่อแสนสุขได้ไปทำงาน ไปเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องเจอช้างพังเพศเมียนะคะ ก็ เนาะพี่ๆขาวัยรุ่นนะคะ <laughs> ก็หลังจากที่เขาหายตกมันเนาะเราก็พาไปทำงานปกตินะคะก็เขาก็ คือด้วยฮอร์โมนผู้บ่าวเนาะนี่นะคะก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติแต่ว่าคือเขาไม่ได้แบบเป็นแฟนกับตัวเองมาเกือบเดือนตรงนี้ก็เลยตกใจคิดว่าแต่เขาจะแบบผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะวันนี้ก็มาแชร์บอกพี่ๆนะคะ <laughs> ก็ถือว่าเขาก็อ้วนขึ้นกว่าเดิมมากจากตอนที่ ตกมันนะคะนี่ค่ะ หุ่นนี้คืออ้วนเลยนะคะ อยู่ที่นี่มาสี่ปีค่ะเห็นพ่อแสนสุขมาตลอดทั้งสี่ปี ปีนี้คือปีที่เต็มที่สุดค่ะในระยะเวลาสี่ปีที่เอ่อน้องนิกได้ดูแลเขานะคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ปีนี้เดือนนี้คืออ้วนที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะอ้วนกว่านี้ แต่ว่าตอนที่เราดูแลตอนนี้คืออ้วนที่สุดสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า ทุกๆปีสามปีที่ผ่านมาพ่อแสนสุข ก็มีจะตกมันควบปีทั้งปีนะคะ ปีสองปีหลังนี้มียาใจดีนะคะ ลูกสาว อารมณ์ดีค่ะ กินก็ดีนอนก็ดีปกติพ่อแสนสุขอยู่สวน นอนห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งบางวันไม่ได้นอนนะคะ ตื่นตีสองตีสามนอนชั่วโมงสองชั่วโมง บางทียืนหลับ แต่ว่าพอได้มาอยู่กับลูกนี่ก็คือ สี่ทุ่มห้าทุ่มหลับแล้วตื่นอีกทีตีห้านะคะนี่คือเรื่องจริงนะคะพี่ๆแล้วด้วยร่างกายที่อุดมสมบูรณ์นะคะ อาหารเพียงพอ น้ำดื่มเพียงพอนอนหลับสบาย ได้เล่นกับลูกได้ออกกำลังกายได้ทำกิจกรรม เขาไม่เครียดเลยนะคะ ช้างที่ขรึมมากอยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูง จนตอนนี้เปิดใจมีลูกเลี้ยงนะคะเปิดใจรับเด็กๆคนอื่น อาจจะยังไม่รับน้องช้างตัวใหญ่รุ่นใหญ่ด้วยกัน แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรใคร แต่เราก็ต้องระวังเนาะพี่ๆค่ะ ก็ถือว่า ดีต่อตัวเขาแล้วก็ดีต่อตัวเรา ซึ่งเป็นผู้ดูแลมากๆ ดีใจมากที่พาเขามา ถึงจุดจุดนี้นะคะ ถึงจุดที่เขานิสัยดีขึ้นมากนะคะ ใจเย็นขึ้นมากน่ารักขึ้นมากนะคะ ยอมรับ กับทุกๆคนขึ้นมากเลยนะคะ ก็ จะดูแลเขาให้ดีอย่างนี้ตลอดไปเลยค่ะ พี่ๆนะคะ จะแวบกลับมาดูเจ้าตุ้ยนุ้ยนะคะ <laughs> ตุ้ยนุ้ยนะคะ ก็ ยังไงดี ดื้อ <laughs> อยากเล่นนะคะ อยากเล่น ก็เขาก็คือเขาเนาะพี่ๆค่ะ พอดีตรงตาแป๋วจะทึบๆกว่าตรงพ่อแสนหน่อยเพราะว่าน้องนิกกลัวลูกแสบตาค่ะ กลัวลูกแสบตาก็เลยเอาเอ่อแสงไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยหันเข้ามาทางบ้านนะคะ ไม่ให้หันหาลูกมาก นะคะ กลัวเขาแสบตาก็เลยจะ ในกล้องอาจจะถ่ายไม่ค่อยสว่างหน่อยนะคะ อ่า แล้วก็คือยืนย้อนแสงด้วยนะคะ อ่า เนี่ย ถ้ามุมนี้ก็จะสว่าง ขึ้นมาหน่อยเนี่ยค่ะ แต่ความจริงมันไม่ได้มืดเท่าในกล้องนะคะ จะสว่างกว่าในกล้องอยู่ค่ะ แต่ว่าน้องตาแป๋วยังตัวยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังไม่กล้าให้แบบไฟมาจ่อตาเขามากกลัวจะเจ็บตาแสบตานะคะ พี่ๆดูพุงตาแป๋วสิคะ <laughs> ตอนนี้หนึ่งทุ่มนะคะ กินไปด้วยเกาก้นไปด้วยนะลูก โอ้ยสบายใจ ก็ตอนนี้ยังมีวัสดุก่อสร้างยังเยอะนะคะ น้องนิกก็ยังไม่กล้าให้ลูกเขาเอ่อออกมาเดินเล่นภายในบ้านก็ได้พาเขาออกไปเดินเล่นหน่อยนึงค่ะ ช่วงหน้าบ้านหน้าศูนย์คดนะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้เป็นยามกลางคืนค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ ก็มีไฟโซลาร์เซลล์ช่วยเราไว้นะคะ อันนี้เป็นเอ่อหนึ่งวันแล้วนะคะ ที่เทปูนนะคะ ช่างก็จะมาทำวันจันทร์ตอนตอนบ่ายนะคะ วันจันทร์ตอนบ่ายเนาะ อ่า ก็เป็นเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ ก็ไม่เป็นไรคิดในแง่บวกเข้าไว้ ปูนเราก็จะได้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเนาะพี่ๆค่ะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้มีขนุนมาป้อนตาแป๋วด้วยยังไงฝากพี่ๆให้กำลังใจตาแป๋วด้วยนะคะ พรุ่งนี้ขนุนหลายลูกมากเลยค่ะน้องนิกไปซื้อมากับเอ่อลุงป้านาอาที่หมู่บ้านน้องนิกนะคะ พรุ่งนี้ท่านใดอยากจะป้อนขนุนตาแป๋วกับพ่อจ๋ามาได้เลยนะคะ พี่ๆฝากพี่ๆจ๋าแวะมาให้กำลังใจตาแป๋วแหววด้วยนะคะ กับพ่อจ๋าค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ พี่ๆฝากพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์ให้หมูน้อยกับพ่อจ๋าด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ